Memory Gel Extra นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยเปรียบเทียบให้ฟังละกันนะครับ ว่ามันมีความแตกต่างกับรุ่นเดิมยังไงบ้าง ถุงที่มันมีความเปลี่ยนแปลงไป ความแข็งแรงมากขึ้น บางลงกว่าเดิม มีความยืดหยุ่นได้ดีขึ้น อันนี้ก็จะเป็นระดับความพุ่งที่แตกต่างกันของ ซิลิโคน Mentor ที่มีอยู่ณตอนนี้ ลักษณะที่มีความพุ่งน้อยฐานกว้างขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ต้องการพุ่งมาก ตัว Moderate Plus ตัวนี้ก็จะเหมาะกว่า สวัสดีครับ หมอเฟสนะครับ นายแพทย์อานิกอุศนกรกุลจาก Featis Clinic นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของซิลิโคนที่ใช้ในการเสริมหน้าอกกันนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับยี่ห้อ Mentor นะครับ ยี่ห้อ Mentor เนี่ยหลายๆคนก็คงรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ในการเสริมหน้าอกเนี่ย Mentor เนี่ยก็คงเป็นชื่อแรกๆที่ทุกคนได้ยินกันหรือว่าคิดถึงกันนะครับ สำหรับตัวหมอเองก็ต้องขอออกตัวก่อนนะครับ ว่าไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบว่าอะไรดีกว่าอะไรนะครับซิลิโคนแต่ละยี่ห้อตอนนี้หมอเองก็ใช้หลายๆยี่ห้ออยู่นะครับ แต่วันนี้จะมาโฟกัสเกี่ยวกับของ Mentor เป็นหลักละกันนะครับ โอเค อย่างแรกก็คงพูดถึงจุดเริ่มต้นของซิลิโคนก่อนนะครับ Mentor เนี่ยเป็นของบริษัท Johnson & Johnson นะครับที่ผลิตมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ เริ่มผลิตซิลิโคนตั้งแต่ปี 1969 แล้วนะครับ ในยุคแรกๆเนี่ยก็เป็นซิลิโคนเป็นถุงน้ำเกลือนะครับ ต่อมาก็เปลี่ยนมาเป็นซิลิโคนที่มีลักษณะใกล้ๆเคียงกับปัจจุบันก็คือมีเจลซิลิโคนบรรจุอยู่ข้างในนะครับ เจลซิลิโคนก็มีการพัฒนามาหลายรุ่นนะครับซิลิโคน Mentor เนี่ยก็จะมี 2 แบบก็คือแบบเป็นผิวเรียบกับแบบผิวทราย นะครับ ซึ่ง 2 แบบนี้ก็จะมีความแตกต่างกัน ผิวทรายเนี่ยเขามีความเชื่อว่ามันลดการเกิดพังผืดได้นะครับ ในระยะยาวการใส่ซิลิโคนการเกิดพังผืดน้อยกว่านะครับ ซึ่งเป็นปัญหาในช่วงแรกๆของการเสริมซิลิโคนแบบผิวเรียบเนาะ แต่ว่าปัญหาต่อมาของซิลิโคนก็คือพอมันมีผิวทรายเนี่ยมันก็พบว่ามันมีโอกาสเกิดมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ แต่ว่าของตัว Mentor เนี่ยก็ยังถือว่าพบน้อยมากนะครับ ต่อมานะครับ ก็ซิลิโคน Mentor เนี่ยเขาก็ผลิตรุ่นที่เป็นทรงหยดน้ำทรงหยดน้ำเนี่ยก็คือมีลักษณะที่มันมีส่วนที่นูนกับส่วนที่นูนน้อยกว่านะครับ ลักษณะให้เป็นหยดน้ำให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งของซิลิโคน Mentor นะครับ สำหรับในปัจจุบันนี้ที่กำลังเป็นที่นิยมแล้วก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย Memory Gel Extra นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยเปรียบเทียบให้ฟังละกันนะครับ ว่ามันมีความแตกต่างกับรุ่นเดิมยังไงบ้างนะครับ โอเค ก็จะอธิบายให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับ หลักการเลยของซิลิโคนเนี่ยมันจะประกอบด้วย 2 ส่วนนะครับ ก็คือ ตัวถุงซิลิโคนนะครับ กับตัวเจลที่ผลิตใส่อยู่ข้างในนะครับ ข้างในก็จะเป็นซิลิโคนเหมือนกันแต่เป็นคนละรูปแบบ หรือที่เรียกว่าเป็น cohesive gel นี่แหละนะครับ ที่เขาจะบรรจุอยู่ในถุงซิลิโคน นะครับ ฉะนั้นถุงหุ้มซิลิโคนแบบใหม่เนี่ยมันจะมีลักษณะที่มัน บางลงกว่าเดิมนะครับ ทนทานกว่าเดิมเนาะเพราะว่าเวลาผ่านไป เทคโนโลยีเพิ่มมากขึ้น เขาก็สามารถผลิต ซิลิโคนถุงที่มันมีความยืดหยุ่นได้ดีขึ้นบางลงนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหลักเลยที่ทำให้มันมีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ พอถุงบางขึ้น แล้วยืดหยุ่นดีขึ้นเกิดอะไรขึ้นนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของความทนโอกาสแตกรั่วไม่ได้มีนะครับ มีน้อยเหมือนเดิมนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือมันสามารถใส่ เจลได้เยอะขึ้นนะครับ เพราะว่ามันมีความแข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิม เนาะพอถุงที่มันมีความแข็งแรงเนี่ยเราสามารถใส่ซิลิโคนไปจากเดิมเนี่ยถ้าเกิดใส่ซิลิโคนแน่นๆเท่านี้มันอาจจะแตกมันอาจจะรั่วได้ แต่ว่าพอถุงที่มันมีความแข็งแรงแล้วเนี่ยเขาสามารถใส่ซิลิโคนเข้าไปถึง 98% อันนี้ก็เป็นความแตกต่างเนาะที่ทำให้พอใส่ซิลิโคนได้มากขึ้น เต็มขึ้นนะครับ ลดการเกิดรอยพับย่นของซิลิโคน อย่างแรกเลยอย่างที่บอกเนาะเรื่องแรกก็คือเรื่องของถุงที่มันมีความเปลี่ยนแปลงไป ความแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็ยืดหยุ่นได้ดีขึ้น บางลง 2 ก็คือมันทำให้มันรู้สึกพอมันบางขึ้นเนี่ยมันทำให้สัมผัสมันรู้สึกนิ่มขึ้นกว่าเดิมนะครับ อันนี้หมอว่ามันเป็นข้อดีหลักๆ 2 ข้อ ของ รุ่น Memory Gel Extra นี้นะครับ พอมันบางปุ๊บเนี่ยมันมีความนิ่ม มันจับสัมผัสแล้วมันจะรู้สึกนิ่มกว่าเดิมนะครับ ไม่รู้สึกถึงความเป็นเปลือกมากขึ้นมากเท่าไหร่นะครับ มากกว่ารุ่นเดิม สำหรับซิลิโคน Mentor Memory Gel Extra เนี่ยนอกจากจะแบ่งเป็นรุ่นผิวเรียบกับผิวทรายแล้วนะครับเขาเองเนี่ยก็ทำออกมาเป็น 2 ทรง นะครับ ก็คือทรง Moderate Plus กับทรง High Profile นะครับ ซึ่งตัวที่เด่นที่สุดก็คือตัว High Profile High Profile ของเขาเนี่ยก็คือจะทำลักษณะที่มันมีความพุ่งที่มากกว่ารุ่นเดิมเนาะทำให้มันมีลักษณะที่ฐานแคบ มีความพุ่งที่มากนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ฐานหน้าอกแคบๆ อยากได้ความพุ่งเยอะๆนะครับ แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาของคนที่มีลักษณะหน้าอกหย่อนคล้อยไม่มากได้นะครับ ก็จะเลือกใช้ตัว High Profile นะครับ กับอีกทรงหนึ่งที่ออกมานะครับ ก็คือเป็นทรง Moderate Plus เนาะ อันนี้เป็นทรงกลมเหมือนกันแหละนะครับ แต่ว่าความพุ่งจะน้อยกว่านะครับ ตัวนี้จะ เป็นลักษณะที่มีความพุ่งน้อยฐานกว้างขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ต้องการพุ่งมาก ตัว Moderate Plus ตัวนี้ก็จะเหมาะกว่า เมื่อนำไปเปรียบเทียบความพุ่งกับซิลิโคนของ Mentor รุ่นเดิมนะครับ ก็จะมีลักษณะความพุ่งตามนี้เลยเนาะ ก็คือรุ่นที่พุ่งน้อยที่สุดก็คือเป็น Moderate Plus ของ Mentor รุ่นเดิมนะครับ ขยับขึ้นมาก็จะเป็น Moderate Plus ของรุ่น Extra นะครับ ขยับขึ้นมาก็คือจะเป็นรุ่น High Profile ของรุ่นเดิม นะครับ ขยับขึ้นมาอีก ก็จะเป็นรุ่น High Profile ของตัว Memory Gel Extra นี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระดับความพุ่งที่แตกต่างกันของ ซิลิโคน Mentor ที่มีอยู่นะตอนนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมีอีกตัวนึงเลยก็คือตัว Ultra High ตัวนี้จะเป็นตัวที่พุ่งสุดๆเลย แต่ว่าก็จะเป็นตัวที่ใช้กันยังค่อนข้างน้อยนะครับสำหรับคนที่อยากได้ใหญ่มากๆ ก็จะมีตัวรุ่น Ultra High นี้นะครับ ครับก็จะเห็นได้ว่า Memory Gel Extra เนี่ยก็มีจุดดีจุดแข็งที่แตกต่างจากรุ่นเดิมหลายอย่างนะครับ อย่างที่อธิบายให้ฟังกันตะกี้เนาะและนอกจากนั้น Memory Gel Extra เนี่ยก็ยังมีรุ่นย่อยหลาย ๆ รุ่นนะครับที่เลือกให้ใช้ได้ในการให้มันเหมาะกับแต่ละบุคคลได้นะครับ ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับในการที่จะเลือกใช้ซิลิโคนที่เหมาะสมกับตัวเราเหมาะสมกับความต้องการของแต่ละคนนะครับ ไงก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ ไม่มากก็น้อยเนาะยังไงก็ขอบคุณมากครับยังไงติดตาม ข้อมูลต่างๆได้ทาง Featis Clinic ได้เลยนะครับ